สวัสดีครับผม ปะกับช่องแอคชั่นทัวร์นะครับ และวันนี้เฮาก็ปาทุกท่านมาตี้นี่เลย ดอยแม่สลองครับผม วันนี้เฮาจะปาทุกท่านนะ มาแอ่วมาชมบรรยากาศตี้ดอยแม่สลองครับ ว่าตี้นี่จะมีอะหยังน่าชมพ่อง เพื่อบ่หื้อเป๋นก๋านเสียเวลา ไปรับชมไปแอ่วพร้อมๆ กั๋นกับช่องแอคชั่นทัวร์ครับผม ก็ขี่รถฮ้อนไปฮ้อนมานะครับผม บ่ฮู้จะไปไหนเตี้ยเนาะ ผมก็เลยมาแวะตี้พิพิธภัณฑ์วีรชนอดีตทหารจีนคณะชาติภาคเหนือนะครับ ก็ว่าจะมาแวะแอ่วตี้นี่ก่อนนะครับผม ว่าตังในเป๋นอย่างใดเนาะ แล้วเฮาก็ไปแอ่วตี้พระธาตุศรีนครินทร์นะครับผม ปะ เดี๋ยวเฮาเข้าไปผ่อตังในกั๋นก่อนครับ ว่ามีอะหยังเนาะครับเนาะ ไป GPS นี่มันบ่นคนเดียวเลย
แม่นละ
กรุณาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาค่ะ
จะซื้ออันเย็นน้ำแข็งมาเตี้ย
ขอน้ำแข็งมาเตี้ย
เจ้ามันมีน้ำแข็งอ่ะ ถ้าอยากอันเย็นอ่ะ
ไปดู พิพิธภัณฑ์วีรชนทหารจีนกันเนาะ
เจ้า
มันชื่อมันก็ฮ้องยากนะ อ๋อนี่มาได้รถเขียนนะ
แม่นละ นี่จะแล้ว
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหน ตอนนี้เรามาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์วีรชนอดีตทหารจีนคณะชาติภาคเหนือละเดี๋ยวเราจะเตียวแอลตังไหนเนาะว่าตังไหนมันมีอย่างพ้องเนาะ
เจ้า
ไป
ไป
โอ้ย มี เป็นหูปมือกำดอกบัวมันก่อนนั้น เป็นรูปมือจับดอกบัวเนาะ พิพิธภัณฑ์วีรชนอดีตทหารจีนคณะชาติภาคเหนือนะ ปะเดี๋ยวดูตังในนะครับ ดอยแม่สลองที่นี่ดอยแม่สลอง ที่นี่มีอย่างงามๆดีๆให้รับชมเยอะแยะเลย โน่นโอ้โห งามครับบรรยากาศตอนนี้นะ เป็นพิพิธภัณฑ์ วีรชน อดีตทหารจีนคณะชาติภาคเหนือนะครับ นี่ดูบรรยากาศรอบข้างนี่ โอ้วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสบรรยากาศที่นี่ดีขนาดเลยนะบนดอยแม่สลองนะ แต่เจ้าขี่รถมามีหมอกมีอย่างด้วย เขามาจากทางโน้น และเรากำลังจะเตียวแอวทางนี้ พิพิธภัณฑ์วีรชนอดีตทหารจีนคณะชาติภาคเหนือแห่งประเทศไทย ชื่อมันออกจากห้องยากหน่อยนะครับ เนาะ อันนี้เป็นมี รูปปั้นของอะไรอย่าง
สัญลักษณ์เปิ้น
มิสเตอร์กงเฉินเย่ปะเอาไปดู รูปปั้นของมิสเตอร์กงเฉินเย่ ประวัติไอเรื่องประวัติความเป็นมาได้บ่ฮู้หรอกครับปามาแอวดูบรรยากาศบ่ได้แหละ เนาะ น่าจะเป็นบุคคลสำคัญของเปิ้ลละเนาะ นะครับมิสเตอร์กงเฉินเย่ ปาเดินทะลุนี่ไป
โอ้ย
<laughs> วิวดีเนาะ บรรยากาศดีมากเลย ด้านในเนาะ นะครับนี่ งดงามมากเลย เดี๋ยวมีรูปปั้น ตรงนี้อีก
มีอยู่
ที่ป้ายนั่นน่าจะเป็นประวัติความเป็นมาเพื่อนเดี๋ยวเราจะปาไปพออยู่นะครับ
ประวัติ นั่นแหละ
ปาไปพออยู่เผื่อใครมีความสนใจอย่างเนาะ เฮาก็เตียวไปเลยเนาะ
ได้อยู่นะ
อ๋อนี่ผู้นำกองทัพ ที่5นายพลต้วนชีเหวินเดี๋ยวดูภาพตั้งหน้าดีกว่าเนาะ
ต้องดูพี่จ้ะ
นี่ครับ นี่เป็นรูปปั้นของผู้นำกองทัพที่5นายพลต้วนชีเหวินนะครับ ประวัติความเป็นมาแต่มืดตึบครับ ว่าเป็นได้
นั่นละออก
เปิ้นถึง มีที่นี่ขึ้นมานะ มาชมบรรยากาศ มารีวิว มาแอว อ๋อเนี่ย ถ้าใครหูนี่ ถ้าใครหูต้องนี่เลย
ต้องพูดเป็นภาษาจีน
คำจารึกการก่อสร้างอนุสรณ์สถานชาวจีนอพยพภาคเหนือแห่งประเทศไทย นี่ครับ นี่ ประวัติความเป็นมาของเปิ้ลก็คือ วันที่ 9 ธันวาคม 2492 เกิดเหตุการณ์ทางการเมืองที่คุนหมิงมณฑลยูนหนาน ทำให้จีนแผ่นดินใหญ่เปลี่ยนแปลงการปกครองบรรดาชนชาวจีนที่ไม่ยินยอมใช้ชีวิตภายใต้ระบอบลัทธิคอมมิวนิสต์ต่างพากันอพยพออกนอกประเทศ บางส่วนพำนักชั่วคราวที่บริเวณชายแดนยูนนานกับพม่ามีความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก อย่างแสนสาหัสเพื่ออุดมการณ์อันสูงส่งเป็นเวลาถึง10 กว่าปี เนาะ
จ้ะพอละอ่านย่อๆไปอ่านคนเดียว
เอาง่ายๆคือเนี่ยครับ <laughs>
นั่นละ ประวัติเปิ่น
เนาะ ประวัติความเป็นมานี่คือมืดตึ๊บครับ แอวบรรยากาศอัปปะ
ไปเลย
นะครับเดี๋ยวจะปาชมตังในเนาะว่าเปิ้นมีอย่างเนาะ อืม กว้างเหมือนกันแล้วเนี่ยเนาะ คือ เปิ้นน่าจะสร้าง
โอ้นั่นเหรอประวัติอะไรอย่างเปิ้นมีหลายปีนะ ไปดูตรงไหนก่อน ตรงนี้ก็มี
เยอะแยะมากมายเลยเนาะโอ้อันนี้มันเป็นพิพิธภัณฑ์ห้องที่สองเนาะ นี่พิพิธภัณฑ์ห้องที่สองนะครับ
ตรงนี้ก็มี
พิพิธภัณฑ์ห้องที่สองนี่พิพิธภัณฑ์ห้องที่สาม
เข้าไปพอก่อนตรงนี้ก็มี
อันนี้อนุสรณ์สถานวีรชนเนาะ
นั่นแหละ
คือประวัติความเป็นมานี่คือต้องถามคนจีนเปิ้นแล้วเนาะเปิ้นฮู้เนาะ
นั่นละเอาหมู
ว่าความเป็นมามันเป็นอย่างใดนะ คนจีนเปิ้นต้องฮู้ดีอยู่แล้วล่ะ
นั่นละ
แค่ตัวหนังสือเขาก็มืดตึ๊บแล้ว
เข้าไปเลย
เดี๋ยวตะกี้เขาถ่ายนั่นมาอยู่ถ่ายประวัติความเป็นมามาอยู่ เดี๋ยวเขาก็ไปสต็อปอ่านเนี่ยครับ
เนี่ยสื่อสาร พอแล้วเราเข้าไปแล้ว
อันนี้เปิ้นให้เข้าไปได้ก็เปิ้นไม่ได้บอกเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่อยู่เนาะ นี่ครับ มาดูแบบ บรรยากาศทางในนะ
เข้าไปดูแหละ แผนที่ จีนเปิ้น
อ่านบ่ออกหรอก มืดตึ๊บเลย ประวัติความเป็นมาหรือที่ไปที่มานี่คือ ไม่ได้รู้เรื่องอย่างเลย ไม่ได้ศึกษาอย่างมาเลยครับ เพียงแต่ดูใน Google Map แล้ว มันต้องเป็นสถานที่สำคัญของคนจีนเปิ้นนะเนาะ แต่เราปามาดูแบบบรรยากาศนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูพิพิธภัณฑ์เปิ้นเนาะว่ามีอย่างเนาะ
ฉันนั่งอยู่นี่
สาวน้อยอยู่ไหน
นี่ไปทางไหนกัน
แล้วเราเป็นคนจีนกับเปิ้นก่อนเนี่ยเรามาเนี่ย
มาหูภาษาเปิ้นสักหน่อย เขาเป็นคนเมืองมาโผล่นี่เปิ้นอู้จีนกันร้อนๆ
นั่นคืออย่างพิพิธภัณฑ์อ๋อตรงนั้นคือพิพิธภัณฑ์ห้องที่หนึ่งเนาะ
เดี๋ยวเข้าไปอ่ะ ไปฟังใจเปิ้นได้
เปิ้นมีอธิบายอย่างหรือเปล่า
แม่ละอธิบายให้ฟังเข้าไปฟังได้เปิ้นเนาะ ที่จะฟัง
เดี๋ยวเรามานี่ก่อนเนาะ
สามารถเข้าไปได้
เรามาดูพิพิธภัณฑ์ห้องที่สองกับห้องที่หนึ่งก่อนเนาะ
จ้ะ
เปิ้นก็ไม่ได้บอกคือถอดรองเท้าหรือ
ประวัติเปิ้นนี่เหรอ
โอ้ทำไม ประวัติเปิ้นเยอะจังเลยเนาะ นี่ครับ
สังคม
สมาคมชาวจีนเพื่อสงเคราะห์ผู้ประสบภัย ทานน้ำใจจากไต้หวันเนาะ
อ่านเลยไม่รู้ประวัติเปิ้น โอ้ พระเทพ
ชาวจีน อพยพที่พลัดพรากจากบ้านเกิด ก็คือเอาละตอนนี้ก็เริ่มจะฮู้ข่าวๆแล้ว ว่าสถานที่แห่งนี้เปิ้น มีไว้คือเพื่ออย่างเนาะเพื่อจะระลึกถึงอย่างเนาะ หมายถึงคนจีนที่เปิ้นหนีการปกครองแบบคอมมิวนิสต์หรือเปล่าเนาะ
แม่นะจ๊ะ
เปิ้นถึง อย่างได้ฮะคล้ายๆกับว่า เปิ้นมาชอบการปกครองแบบคอมมิวนิสต์แล้วเปิ้นก็อพยพเนาะ
แม่นละ
แล้วเปิ้นก็เลยมี ผู้นำที่กล้าหาญคล้ายๆกับว่าเปิ้นสร้างไว้ยกย่องผู้นำที่กล้าหาญเนาะ
เจ้า
น่าจะประมาณนั้นนะครับน่าจะประมาณนั้นเนาะ
ไม่รู้ตัวหนังสือเปิ้นมีนี่เหรอตัวหนังสือไทยอะ
น่าจะประมาณนั้นครับ
ใช่ตัวหนังสือไทยไม่รู้มาดู มีหมดอะ
นี่คือพิพิธภัณฑ์นะ บรรยากาศในพิพิธภัณฑ์เนาะ ห้องที่2เนาะ นะครับเป็นอย่างอี้เด้อ เนี่ยเนาะเปิ้นมีประวัติต่างๆมากมายเลยนะครับ เอาไปเดี๋ยวไปดู ห้องที่2ห้องที่3นี่เหรอ
ห้องแรกมีฝุ่น
ป้ามาแอวดอยแม่สลองกะว่าจะมาชมวิวเนาะ ไปไปมามามาชมพิพิธภัณฑ์ก่อนนะครับ เนาะ โอ้นี่มีอะไร อ๋อมีโต๊ะมีเก้าอี้เนาะ พิพิธภัณฑ์ห้องที่3ทั้งหมดนี่มีกี่ห้อง
มี3ห้องนะคะห้องแรกอยู่ปุ่น
หนูน้อย หนูน้อยนั่งเล่นมือถือ
ห้องแรกมีปุ่น
เอาไปลองไปดูห้องแรกเนาะ ก็น่าจะมีอยู่3ห้องเนี่ยแหละ
มี3ห้อง
เดี๋ยวไปดูห้องแรกครับดูเหมือนเปิ่นจะ อธิบายอย่างเนาะ อนุสรณ์สถานวีรชน
ไม่เขา บอกเรื่องนะ มันอธิบาย
นะครับไปดูพิพิธภัณฑ์ห้องที่หนึ่งก่อนว่าเปิ้นอธิบายอย่างกัน
แต่ต้องบอกว่าคืออย่างที่บอกคือประธานที่สอนกำลังจะหมดวาระแล้ว คนใหม่ขึ้นมาไม่รู้จะสานต่อหรืออะไรเรายังไม่รู้เลยว่า ถ้าเขายังมีเจตนารมณ์อย่างนี้ต่อไปหรือเปล่าเนี่ยแต่คนทำเขามีใจจะทำอยู่แล้วเขารวบรวมมาหลายปีแล้ว
อืม
เขาก็พยายามทำออกมาเนี่ยครับ
อืม
And a lot of this stuff, like what the direction is going to take in the future, like he said before, and these kind of boring details, the committee and who's the president of the committee, but like that's going to determine what the story is.
อ๋อนี่เปิ้นอธิบาย
Like whoever becomes the new president of the committee overlooking this memorial,
ให้ นักท่องเที่ยวฟัง
ไปทั้งคน
not just the hall, the actual location, but the whole project of
ไปถ่ายทั้งคนก่อน หนัก ขั้นขึ้น
memorializing, writing official history, like, well, whoever's going to be the
อ๋อ
ประวัติ
new head of that is going to have power over what direction that takes. So we don't even know what that's going to be in the years. Well, now I'm some very
นี่เปิ้นอธิบายให้นักท่องเที่ยวฟังเนาะ
มาละ
from the
เขาไม่อ่านได้อยู่
whole official
ไม่รู้
solid history of what really happened, but
อันนี้อ่ะ แผนที่อ่ะ
time we have a new
ไอ้เดี๋ยวเอาเป็นไฮไลท์อันนี้สวยขนาด
เนี่ยเนาะ
จะขึ้นไปได้ไปถ่าย ไม่รู้ว่ามาถึงแต่ละเนี่ย มันจะเอาตรงนั้นไปเนี่ย
สดุดีวีรชนอดีตทหารจีนคณะชาติ
ที่เป็นยอมเสียสละเพื่อประเทศตน
เดี๋ยวอัน เอาไปชมบรรยากาศตอนนี้เดี๋ยวลองไปอ่านป้ายดีๆเหมือนกันแล้วก็ สรุปให้ฟังดีกว่าเนาะ
จะ
คนส่วนใหญ่ที่อายุสมัยเนี่ยคนที่แบบ
ไม่รู้
เนี่ยคือ
ที่
เรื่องของตัวเอง
เขาค้อ
พอเรื่องของตัวเองเนี่ยเราจะจำแต่จากภาพที่เราเห็นในบนต้นสมัยนี้
โอ้นี่
ทุกคนจะจำแต่ว่าเราเอาดินไปให้ในหลวงในหลวงให้ที่เรามาแล้ว
ที่
นี่แผนที่เนาะ
เขาไม่ได้ทำเขาต้องก่อน
เนี่ยภาษาไทยเขา
ภูมิศาสตร์
เรา
ภูมิศาสตร์วันที่
แต่เรื่องความขัดแย้งผมบอกว่าไม่ใช่แค่ว่า เราขัดแย้งกับจีนนะครับ เราขัดแย้งเองก็มีในนั้น แต่เราพยายามไม่เอาเรื่องพวกนั้นมาเล่าแต่เล่าให้มันเป็นทุกคนอยู่ด้วยกันได้หมดเนี่ย
นะครับ
อย่างเอาจริงๆอย่างลุงของผมเนี่ยจะมีลูกคนหนึ่งนะลุงของผมเป็นคนที่พา การปฏิวัติที่เขาค้อเนี่ยไปขายต่อแต่พอกลับมา
เอาปะ เดี๋ยวไปอ่านป้าย
ผู้นำที่ต่อมาเขาก็มีการปฏิวัติ
สรุป คือเปิ่นฟังว่ามันคืออะไรอันนั้นเปิ้นเป็น
รู้สึกว่าเราไปเชียงใหม่
มีวิทยากรของเปิ้น
คนแทนเขา
เปิ้นมีวิทยากรแบบ
เราก็ได้
นำเที่ยวคล้ายๆกับไกด์นำเที่ยวเนาะ ส่วนเฮามาแบบมืดตึบครับ มาก็จะมาชมวิว
Talking more about
พระธาตุศรีนครินทร์เนาะ ก็เลยแวะมานี่กันนะครับ
saying like, look, people
บรรยากาศดีอยู่เนาะ
every day, people will love
ดีมากเลยบรรยากาศตอนนี้นะ
the thing that they relate to, or the thing that they'll most remember, the thing they most pay most attention to, like whatever directly
เอาละครับออกไป ก่อน มาเอาบรรยากาศครับ มาเอาบรรยากาศ ฝรั่งเปิ้นก็มาแอ่วเนาะ เปิ้นก็หื้อความสนใจ๋เนาะ สำหรับคลิปนี้อาจจะเสียงอาจจะบัดหน่อยนะ เพราะว่า <laughs> บ่ฮู้จะอธิบายหยังอะ คืองงมากเลย <laughs> คลิปนี้เสียงมันอาจจะบัดหน่อยนะครับ เพราะผมบ่ฮู้จะอธิบายหยังเนาะ
มันเป๋นนี่
เออ
ตรงเนี้ย อย่างเปิ้นฮ้องว่าเป๋น
ครับผม
เป๋นลำของ
เดี๋ยวออกไปก่อนครับ เดี๋ยวออกไปก่อนละ ครับผม ก็หลังจากตี้ตะกี้นะครับ ตี้เฮาอู้เถิงนายพลตวนชีเหวินนะครับ บุคคลสำคัญของเปิ้นนะครับ ต๋อนนี้ผมก็อยู่ตี้สุสานนายพลตวนชีเหวินนะครับ จะปามาผ่อสุสานของเปิ้นเนาะ สำหรับสุสานนายพลตวนชีเหวินเนี่ยครับ นี่นะครับ ก็อยู่บ่ไก๋จากพิพิธภัณฑ์ตะกี้หรอกนะครับ อยู่ห่างกั๋นประมาณ 400-500 เมตรเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะปาขึ้นไปดูละเนาะ บุคคลสำคัญของเปิ้นนะครับ เรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยคือผมบ่ฮู้แหละ แต่วันนี้ผมมาแอ่วนะ ผมก็ไล่ถามเปิ้นมานะ เปิ้นว่าเป๋นบุคคลสำคัญนะครับ ตี้เปิ้นสู้รบเพื่อคนของเปิ้นนะ นะครับ นี่อ่านว่าหยังนะ อ่านออกก่อ โอ้ โอ้ อ่านบ่ออกเนาะ นี่ครับ สุสานนายพลต้วนเนาะ บุคคลสำคัญของเปิ้น ผู้นำ เอาไป ผ่อไปกับจุดชมวิวเหมือนเดิมเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ ก็คลิปนี้เสียงอาจจะบัดๆ ไปหน่อยเนาะครับเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ประวัติตี้ไปตี้มาของสถานตี้เลยนะครับ มาอ่านประวัติตังหลังนี่ก็ยังงงๆ อยู่นะครับ ยังบ่เข้าใจ๋เนาะ เพราะว่าเฮามาแอ่วเอาบรรยากาศบ่ได้นะครับ ก็ต้องขอสุมาอภัยตวยนะครับ สำหรับคลิปนี้เสียงมันอาจจะบัดไปหน่อยเนาะ แต่ก็ปอตี้จะสรุปหื้อ คร่าวๆก็คือเป๋นสถานตี้ตี้ยกย่องวีรชนเปิ้นนั่นนะเนาะ น้องเนาะ แม่นก่อ เนี่ยละ ก็สำหรับคนอื่นตี้เปิ้นทำคลิปนี่เปิ้นก็ศึกษาประวัติมาดีแล้วนะครับ แต่สำหรับผมนี่คือปามาชมบรรยากาศเอาดึงๆ นะเนาะ <laughs> บ่ได้ศึกษาประวัติหยังมาเลยนะครับ อ่านประวัติดูละ ก็สรุปได้คร่าวๆ ก็คือเปิ้นยกย่องวีรชนเปิ้นนั่นแหละเนาะ ตี้เปิ้นมีความกล้าหาญนะครับ ตี้เปิ้นมีความกล้าหาญ เอาละ เดี๋ยวเฮาจะออกจากตี้นี่ไปผ่ออันปุ้นดีกว่า ไปผ่ออันพระธาตุศรีนครินทร์ดีกว่าครับ